นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอังคารแรม 1 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง วันนี้ <coughs> เหมาะแก่การทวงถามหนี้สินดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสด สีเหลืองส้ม สีหมากสุก สีโอรส เสียบโชคของวันนี้คือเหลืองสีเหลืองอ่อนๆ สีครีม สีขาวไข่มุก สีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอลักคังและงองู <coughs> เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและหมอม้า เลขมงคลวันนี้เลข3เลข5และเลข6หมายเซตวันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า <coughs> แผน1ปีไม่มีอะไรดีไปกว่า ปลูกธัญพืช แผน10ปีไม่มีอะไรดีไปกว่าปลูกต้นไม้ให้ผล แผนตลอดชีวิตไม่มีอะไรดีไปกว่าการสร้างคน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ